ห้าสิบ ล้าน follower แตกแล้วจ้า ย้อนดูอินสตาแกรมสาวน้อยผู้กำหนดทิศทางแฟชั่นโลก ช่วยกันลุ้นช่วยกันนับถอยหลังมาตลอดนะคะ แต่วันนี้เย้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ดีใจกับลิซ่าด้วยนะคะ ผู้ติดตาม ห้าสิบ ล้านคนเข้าไปแล้วใน Instagram นะคะ นั่นหมายความว่าครึ่งร้อยล้านแล้วนะ ก็มุ่งสู่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าน้องทำได้แน่นอนค่ะอันนี้ก็ได้ ห้าสิบ ล้านเนาะก่อนจะปล่อยโซโล่ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่ามีฐานขึ้นมาแน่นอีกเพียบเลยทีเดียว แล้วก็เชื่อว่าพอโซโล่นะคะ มันก็จะยิ่งแบบกระตุ้นเนาะให้คนอยากติดตามมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆด้วยนะคะ ซึ่งภาพที่แหมเป็นภาพที่น่าประทับใจน่าเก็บเอาไว้จริงๆ เพราะว่าทะลุ ห้าสิบ ล้านใช่ไหม ก็คือภาพนี้ค่ะ เป็นสไตล์ขาวดำด้วย แบบที่น้องชอบเลย วันที่ออกไปเที่ยวกับโอนิจิซูไง ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ดูดอกซากุระนะคะ ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยแวะไปหน้าช็อปเซรีนด้วยนะ แล้วก็ไปถ่ายรูปไว้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นรูปประวัติศาสตร์ไปอีกรูปหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ Instagram ของน้องเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวขอนับนิ้วแป๊บ คือน้องเปิดมานะคะ เดือนมิถุนายน สองพันสิบแปด ใช่ไหมคะ ก็ปีนี้เนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่ายังไม่ชนเดือนมิถุนายนเลย ก็ตกเป็น สอง ปีกว่าๆนะคะ เกือบๆจะ สาม ปีค่ะ ผู้ติดตามก็มากขึ้นเรื่อยๆเลย คือบางเดือนเนี่ยเพิ่มไวมาก ที่เขาเก็บสถิติกันมานะคะ ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะคะ น้องตลิดค่ะ มีผู้ติดตามใน ไอ จี มากวันหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนต่อวันค่ะ โอ้โห มันเยอะสุดๆไปเลยนะทุกคน ก็เลยทำให้ยอดผู้ติดตามเนี่ยเยอะมากๆ แล้วพอน้องขยับอะไรทีเนี่ย มีคนดังคนนู้นมาคลิกลงคลิกไลค์เนี่ย เรียกว่าแฟนๆก็เห็นก่อนใครเลยทีเดียวค่ะ นี่ขนาดยังปล่อยของไม่หมดนะจ๊ะ เพราะอย่าลืมว่าภาพอีกส่วนหนึ่งนะ อ่า ตาลิศเขาก็แอบกักเอาไว้ลง photobook ใช่ไหมคะ ก็เลยมีบางภาพเนี่ย ซึ่งอาจจะเพิ่งเอามาโพสต์ หรือว่าบางภาพลงเป็นขาวดำ บางภาพลงเป็นสีสลับไขว้ๆกันไป เพราะว่าน้องก็อยากให้ไปเซอร์ไพรส์กับภาพใน photobook ด้วยนะคะ ความประทับใจอีกอย่างใน Instagram คนดังอย่างลิซ่าก็คือหลากหลายภาพค่ะ มาจากช่างภาพมืออาชีพ ทั้งช่างภาพของค่ายเนาะ วาย จี เอง มีช่างภาพเป็นคุณพ่อเฮดิด้วยนะ เออ เป็นทางฝั่งเขาเรียกว่า มือพระกาฬของเซลีนที่คอยผลักดันน้องคอยปั้นน้องด้วยนะคะ แล้วก็มีช่างภาพหลากหลายเลยที่น้องได้ร่วมงานด้วย แล้วก็มีฝีมือตัวเองนะ แล้วก็มีฝีมือที่แบบเพื่อนๆแบบแอบแชะให้ก็มีมาลงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น Instagram ที่ค่อนข้างจะมี mood มีโทนหลากหลาย Instagram ของลิซ่านี่เรียกว่ายังเป็นบ่อเงินบ่อทองของแบรนด์สินค้าด้วยนะคะ เพราะพอน้องโพสอะไรปุ๊บเนี่ยก็โซเอาหมดเกลี้ยงเลย นี่ก็เป็นช่องทางสำคัญเลยที่แฟนๆไว้ดู แล้วก็เรียกได้ว่ามันไม่ใช่ Instagram ส่วนตัว แต่มันคือทิศทางแฟชั่นโลกเลย คือถ้าน้องโพสปุ๊บ ทิศทางแฟชั่นก็หมุนตามเลยทันทีนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าสิบ ล้านผู้ติดตามเนี่ยไม่ธรรมดามาจากความนิยมจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าดีใจด้วยกับเต้านะคะ มุ่งหน้าต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะคอยมาอัปเดตกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวน้องจะออกมาโพสต์ขอบคุณเร็วๆนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ มาถามแฟนเพจของเราบ้างค่ะว่ามีภาพไหนที่ประทับใจใน ไอ จี ของเต้าลิศเป็นพิเศษ แล้วก็ติดตาม ไอ จี น้องมาตั้งแต่ปีไหน ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะคะ วันนี้มาอัปเดตกันประมาณนี้ก่อน แล้วก็มาแสดงความวิดวิววิดวิวยินดีกับน้องด้วย เป๊ะปังเป๊ะปังนะคะ ขอให้ปังปุริเย่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย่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 